เอาแล้วนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ เรามาอยู่ในเกม Sakura School Simulator นะครับ เกมจำลองการเป็นนักเรียนนะครับ น่าจะใช่แหละ ก็ผมจะโหลดนะครับ ผมเคยเล่นแล้วนะ แต่ว่าก็เล่นเล่นบ้างไม่เล่นบ้างก็คือ ไม่ได้เล่นบ่อยนะครับ ก็เป็นเกมที่เราสามารถเป็นตัวละครผู้หญิง แล้วก็ผู้ชายนะครับ ก็อันนี้คือผมเป็นผู้หญิงอยู่นะ ก็ผมอยากเล่นเป็นผู้ชายนะครับ ก็ กดตรงนี้ครับ เมนู แล้วก็เลือกตรงบอย โอเคครับ ก็ที่เป็นเด็กกับอะไรพวกนั้นผมยังไม่ได้ปลดล็อกเลยนะ ก็อันนี้อะไรเนี่ย I love you อ๋อลืมไปนะครับ นี่คือเอาขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจต่อย โทษโทษโทษ อันนี้คือแฟนเรานะครับ ก็ ต่อยไปหมัดหนึ่งนะครับ ก็เมื่อกี้ทำหน้า ทำหน้าตาโบเลยนะครับ Stop it นะครับ ขอโทษครับ ไม่ได้ตั้งใจนะครับ โอเค ก็เกมนี้นะครับ มีหมาด้วยนะ ก็ มีหมาในบ้านเราด้วยนะ เดี๋ยวก่อน คือมันทำอะไรได้ต่อจากนี้ เอ่อ กระโดดได้นะครับ ก็ปกตินี่ มีหมาในบ้านเรา หมาบ้านเราล่ะ หมาบ้านเราหาย ไอตัวนั้นแน่เลยนะครับ มันน่าจะออกไปวิ่งเล่นนะ โอเค ก็เราเข้ามาทำไมเนี่ย คือไอคนนี้เข้ามาตามเรามานะครับ คือผมจะอาบน้ำ ก็เดี๋ยวเรากดอันนี้นะครับ เราก็จะมาอาบน้ำก่อน โอเค นี่คือ อาบน้ำได้นะ คือก็คือไปยืนตรงนี้ก็คืออาบน้ำแล้วนะครับ เข้าใจตรงกันนะ แล้วก็ action มาใส่ชุด เลิกตามเรามาได้ไหมคนนั้นอ่ะ กดแบบเลิกตามเราได้ปะ คุยก่อนครับ โอเคครับ คุณหุ่นดีมากเลย แล้วก็บอกว่าอะไรอีกอ่ะ เอ่อ วันนี้ผมคุณสวยมาก แล้วก็บอกว่า อาจูงมือกันก่อน เฮ้ยใครอ่ะ ใครทำอะไรอ่ะ มีคนเล็งปืนผมนะครับ ข้อหาผมไปต่อยเขาเหรอ เฮ้ย ตำรวจ ตำรวจ อย่าละ อย่าละ เอ่อ เกมนี้นะครับ มัน สามารถย้ายไปไหนก็ได้นะ โอเค ผมวาร์ปมาบ้านผู้หญิงนะครับ อ๋อ ชีวิตช่างอยู่ยาก ขโมยรถผู้หญิงได้ไหม ยืมรถหน่อย ยืมรถขับหน่อย โอเคครับ เอารถผู้หญิงมาขับนะครับ บ้านตัวเองอยู่ไม่ได้แล้ว มีคนตามล่า อาจจะเป็นเพราะว่าผมไปต่อยผู้หญิงหนึ่งหมัดนะครับ โอ้ มีทะเลชายหาด คือแต่เราเล่นน้ำไม่ได้ใช่ไหม หรือว่าเล่นได้ จะลองไปเล่นน้ำดูนะครับ ว้าว เจ็ตแท็ก ไม่เอาเจ็ตแท็กอะ เอ่อเอา jetpack ออก จะเล่นน้ำธรรมดานะครับ ก็เราว่ายน้ำได้นี่สุดยอด แล้วยังไงต่อล่ะ ก็ warp ไปห้องเรียนครับ โอเค จริงๆเรา warp ไปหน้าโรงเรียนก็ได้นะ ก็มีภารโรงเดินตรงนั้นนะครับ แล้วก็ไปขโมยรถเขาได้ไหม นี่น่าจะเป็นรถครูรถภารโรงลงนะครับ jetpack บินก่อน บินได้เออ ขโมยรถขโมยรถ เหมือน จี ที เอ เลย ขับไปแล้ว ขับไปแล้วครับทุกคน ก็โอ้โห ขับทะลุรั้ว ชนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน บีบแตรได้ด้วยนะครับ action คือออกไปเลยนะ รถหรูมาก เมื่อกี้ร้านอะไร โอ้ ตำรวจ ตำรวจไล่ตาม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้ามาในซอย เอาไปชนเขาอีก ร้านอะไรอ่ะ คนหนีเรา คนกลัวเรา เราน่าจะเป็นโดนหมายหัวอยู่ ซูมได้ด้วย โอ้โห โอ้ โดนยิง โดนยิง ผมอยู่ไม่ได้แล้ว ผมอยู่ไม่ได้แล้ว ก็จะตายแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนตัวละครอ่ะ ไปเป็นผู้หญิงก่อน ผู้หญิงดูสงบกว่านะครับ ผู้หญิงอยู่ไหน อยู่ในคุก มาทำอะไรในคุก มาฟ้อง มาอ๋อ มาแจ้งตำรวจ ไปคิดว่าเป็นเพราะว่าผู้หญิงมาแจ้งตำรวจครับ อะไรเนี่ย กลัวอะไรขนาดนั้น action คุย คุยกันได้ไหม คุยกับหมาได้ด้วย คุยกับหมาแล้วก็ จูงอ๋อ จูงมือ <laughs> หมาเกมนี้มันเดินสองขาได้เหรอ โอ้โห มิตรภาพครับระหว่างคนกับหมา มีอยู่จริงนะครับ เกมนี้ทำได้ หมากระโดด jetpack อ๋อ แต่หมา jetpack ไม่ได้นะครับ หมาจะยืน ยืนสองขาจริงๆเหรอ อ่า บอกว่าให้มันตามมาได้ไหมอ่ะ มันดูดีมากเลย แต่ก่อน กอดหมาได้ด้วย โอ้โห หมา หมานี่คือมีความสามารถพิเศษนะครับ อ๋อ แต่จูบไม่ได้นะ เราทำอะไรได้อีก Come with me นะครับ ตามฉันมา ตาม <laughs> หมา หมา หมาเดินวิ่งสองขาครับ มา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  หรือผู้ชายเดินตามอ่ะ คืออันนี้ก็คือแฟนเราอีกจากอีกมุมมองหนึ่ง นะครับ ก็คุยดีๆได้นะ โอเค ผมไม่อยากเล่นผู้ชายเพราะว่ามันโดนหมายหัวอยู่ เดี๋ยวคือ ผมจะลากผู้ชายไปที่คุกนะครับ ดูสิว่าตำรวจจะมีปฏิกิริยาอะไรไหม ตำรวจไปไหนเถอะ มีผู้หญิงกับผู้ชายหนึ่งคน ก้มหัวอยู่ stop เลิกตามเรามาได้ไหม กดแบบเลิกตามเรามา bye bye นะครับ no bye bye หมาไม่ใช่ หมาหมาหมาอย่าเพิ่งหนีหมาวิ่งไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว กรรมกร กรรมกร อ่า come with me ครับ แต่คนนี้นะครับ ให้ bye bye ครับ ไม่อยากคุยด้วยแล้วผมแดงผมแดงไปเลย โอเค ผมจะลองอะไรนะ นั่งรถดูนะครับว่า หมาจะนั่งรถมากับเราไหมนะครับ พิสูจน์กัน เฮ้ยหมาหมา หมานั่งรถมากับเราด้วย นะครับเดี๋ยวเรา ดูมุมมอง <laughs> หมานั่งรถเป็นนะครับ ถือว่าเกมนี้เอ้า ผมไปขับรถชนคนตายเลยเหรอ แย่ละ ผมขับรถชนคนตาย หนีก่อน นี่คือสิ่งที่ คนในสังคมเขาทำกันนะครับ ขับรถชนแล้วก็หนี ไม่ใช่หรอกอย่าไปทำนะครับ ทำไมรถตำรวจมันหรูขนาดนี้อ่ะ ผมสามารถเอารถเนี่ยนะครับ เอ่อ วาร์ปไปอ้าว เราไม่เอา เอารถกับหมาไปไม่ได้เหรอ เอาแล้วผมเอาหมาทิ้งไว้ที่ ไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ สวัสดีครับผอ ผอ ผมเข้าใจว่าเขาเป็นภารโรงนะตอนแรกอ่ะ เขาน่าจะเป็นผอนะครับ คุยกับผอได้ไหมผอครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผอคะผอขึ้นเกรดหนูได้ไหมคะ เดี๋ยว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 แป๊บนึงผอผอวันนี้ผอ อันนี้ดีมากเลยอะ ผอใส่ชุด ใส่ชุดเหมือนเราได้นะคะผอเป็นใส่ชุดนักเรียนไหมผอกลับมาเป็นนักเรียนนะคะ โอเคผอไม่ได้เป็นผออีกแล้วผอเป็นนักเรียนเหมือนเราเนี่ยแหละครับ ก็ คุยกันได้ปกตินะครับผอใส่ชุดแบบ ใส่ชุด <laughs> ผอผอผอคิดดีแล้วเหรอ ใส่ชุดนี้ เอ่อ อุ้มผอ.ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาผอ.โยนลงไปในทะเล ทะเลอยู่ไหนก่อน เราไปไหนเนี่ย ไม่ไม่ที่ไหนก็ไม่รู้ คือเกมนี้ข้อดีคือมันไปไหนมาไหนได้ไกลมากอะ เฮ้ย อันนี้บ้าน บ้านบนภูเขาเหรอ ไม่เคยเห็นเลยอะ โห สวยมาก ผอ ผอ อยู่นี่นะคะ ผอ อยู่นี่นะ ทิ้งผอ ไว้นี่นะครับ แล้วเราก็จะลงไปข้างนอก ผอ ก็ไม่กลับมาอีกนะครับ ใช่ไหม ผอ คงอยู่ตรงนั้นแหละ คือเหมือนเป็นบ้านบนเขาอะ โห ไม่เคยมาเลยอะ เราบินได้เกมมันเวอร์อลังมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปสวนสนุกบ้าง อ่า สวนสนุกมันเล็กจัง เหมือนสนามเด็กเล่นอะ ก็นะ สไลเดอร์ได้ด้วยนะครับ เออ เกมนี้เกมดี เฮ้ย มีเด็กสองคน สองคนนี้นะครับ ถ้าเราดู วี โอ เนี่ย เราก็จะเป็นพวกเขาได้นะ ก็ดีเหมือนกัน เราจะต่อยเด็กไหม ไม่ เราไม่ทารุณเด็ก เราเป็นคนดี เอ่อ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ชุด ใส่ชุดได้ด้วย เปิดดิ ออน เฮ้ย สวยอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ แล้วท้องฟ้ามืดนะครับ มันคืออะไร เดี๋ยวผมลองเข้าไปข้างบนดูนะ งานแต่งงานเหรอ มีงานแต่งงานหรือเปล่า เฮ้ย สุดยอด คือผมสามารถเสกงานแต่งงานขึ้นมาได้ เฮ้ย ไอคนนี้เป็นแฟนเราหรือเปล่า ไออีนี่ อีเมียน้อย อีเมียน้อยว่าไง อีเมียน้อย จะต่อยอีเมียน้อย เตะแล้ว เอาแล้วสู้กันแล้ว เอาแล้วมาป่วน มาป่วนงานแต่ง โอ๊ยโอ๊ยโดนทุบ โดนตีหนีแล้ว ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว มาป่วนงานแต่งนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ใส่ชุดได้ไหม อันนี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งเหรอ เปิดกิจกรรมงานอื่นนะครับ อันนี้คืองานอะไร มีคนอยู่ในนี้ เขากลัวเราใช่ไหม ดูเขาก้ม ก็มีเชฟนะครับ เชฟทำเป็นอยู่ท่าเดียว เชฟ เชฟหน้าเหมือนผอเลยอะ เชฟ มันไหม้แล้วเชฟ มันไหม้แล้วเชฟ เออ เลิกทำเถอะ ลูกค้า ลูกค้าหนีแล้ว เชฟก็หนีแล้ว ไม่มีใครเฝ้าร้าน เดี๋ยวเป็นเจ้าของร้านนี่เอง มาเป็นเจ้าของร้านนี่เอง อ่า หมูปิ้งร้อนๆค่ะ หมูปิ้งร้อนๆนะคะ ไม่ใช่แล้วทุกคน ตอนนี้คือผมก็โดนไล่ล่าไม่ต่างกับไอ้ผู้ชายนะครับ ตอนนี้มาเล่นสระว่ายน้ำดีกว่า เปลี่ยนชุดดีกว่า โอ้ เซ็กซี่มาก ชุดแบบ นักศึกษาญี่ปุ่นเขาใส่กัน แล้วก็มาว่ายน้ำเล่นนะครับ นะ ก็ผมคิดว่าเราเล่นเกมนี้กันเท่านี้แหละ ถ้าใครชอบนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นเกมนี้อีก ก็เป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งเลย เพราะว่ามันทำอะไรได้หลายอย่าง มีหลายที่ที่ผมไม่เคยไปอย่างนี้นะครับ คือไอ้นี้ผมก็ไม่เคยไปนะ คือเป็นเกมที่แบบไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ แต่สนุกนะครับ ก็ยังไงก็ลองมาเล่นนะครับ คนเล่นเยอะเหมือนกันนะ ก็เอ้ย ไอ้ใครวะ ใครเข้าร้านอ่ะ เฮ้ย นี่มันไอ้ผู้ชายที่เป็นแฟนเราเนี่ย ว่าไง I love you นะครับ โอเคครับ เรามีแฟนแล้วอ่ะ แฟนเราคือเชฟคนนี้อ่ะ เธอมันคนเก่าแล้วอ่ะ เธอเข้าใจเราใช่ไหม ก็ปิดคลิปเท่านี้นะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน ก็บอกเลยว่าตัวละครเกมนี้นี่ผู้หญิงสวยมากเลยนะครับ มาแล้วครับ